รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศให้อำนาจรัฐบาลระดับท้องถิ่นได้ใช้มาตรการโควิด-19 ค่ะ รัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมอนุญาตให้รัฐบาลท้องถิ่น 47 จังหวัดออกมาตรการรับมือการแพร่ระบาดของโควิด-19 ให้เหมาะกับแต่ละพื้นที่ หลังจากการระบาดของสายพันธุ์ BA.5 ซึ่งเป็นสายพันธุ์ย่อยของโอมิครอนทำให้ล่าสุดตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่พุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างน้อย 233,100 คนแล้ว ในจำนวนนี้เป็นผู้ติดเชื้อในกรุงโตเกียวเพียงเมืองเดียวมากกว่า 40,000 คนเป็นครั้งแรก การตัดสินใจในครั้งนี้ของรัฐบาลจะถือเป็นการเปิดทางให้แต่ละจังหวัดประกาศใช้มาตรการที่คิดว่าเหมาะสมได้ทันที หากพบว่าระบบสาธารณสุขในพื้นที่รับภาระสูงขึ้น รัฐวอชิงตันของสหรัฐเผชิญอากาศร้อนจัดหลังเกิดคลื่นความร้อนต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากไปคลายร้อนที่ชายหาด โดยอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยเหลือประมาณ 32 องศาเซลเซียส แต่สำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติเตือนให้พื้นที่นครซีแอตเทิลเฝ้าระวังความร้อนอยู่จนถึงวันพรุ่งนี้ เช่นเดียวกับรัฐโอเรกอน ซึ่งสำนักงานอุตุนิยมวิทยาเตือนให้ระวังอากาศร้อนจัดถึง 43 องศาเซลเซียส หลังจากเมืองพอร์ตแลนด์เผชิญอากาศร้อนเกิน 32 องศาเซลเซียส ติดต่อกัน 8 วันแล้วค่ะ